สวัสดีวันเสาร์จ้า วันนี้ <laughs> ลงทุ่งอีกแล้วแม่แม่ มานานะคะ วันนี้วุ้ยน้ำเยอะ เยอะมากๆค่ะ เมื่อคืนฝนตกอีกแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็จนถึงตอนเช้าเลยนะ จังหวัดสุรินทร์เราอ่ะ อันนี้มานาอีกแล้วนะคะ ระวังลื่นเด้อกันง่า วันนี้มีสมาชิกเพิ่มนะคะ <laughs> พาสองสาวมาด้วย วันนี้วันนี้วันหยุดนะคะ หยุดยาวสี่วันเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารค่ะแม่แม่ โอ้โห น้ำท่วมไหมแม่แม่ค่ะ จังหวัดไหนฝนตกบ้างเนาะ ดู น้ำแบบเยอะสุดๆนะคะ เอาล่มมาเผื่อฝนตก วันนี้มาสายค่ะ เพราะว่า ทำงานบ้านอย่างอื่นเนาะ แล้วก็เพิ่งเพิ่งได้ออกมานะคะ ออกมานา คนเขาก็มาเหมือนกันนะคะ น้ำแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะนี่จะรอดไหม พาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ช่วงนี้ก็ได้ถ่ายให้รับชมกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน นู่ น้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ย เมื่อวานคันขาวแบบโอ้โห <laughs> กว่าจะล้างเสร็จ ถึงบ่ายสามเลยนะคะ เมื่อวานนี้ โอ้ยกลับมาจากนาไม่ได้พักเลยควาญไมค์ มันต้องเอาอะไรเซาะด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะคะ มันไม่ใช่ดินทรายเนาะ แล้วมันก็ติดเต็ม ไอ้ล้อพวกล้อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เหนื่อย ควาญไมค์บอกว่าเหนื่อยกว่ามาขุดคันนาอีกนะคะ ล้างเมื่อวาน ทั้งแซะทั้งล้าง ก็มันเป็นน้ำฝน ดูน้ำท่วม โอ้โห บ้านหนองบัวนะคะนี่ อู้ น้ำเยอะสุดๆ เพราะว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ลงมานาอย่างนี้นะคะแม่ๆ ปีนี้เป็นแบบ อย่างที่น้องควานว่าแหละ ทำอะไรสา สาว จะพูดว่าทำอะไรสาวนะคะเมื่อกี้ แล้วมันมีเว็บหนึ่งคิด เอ๊ะ พูดดีไหมน้ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นคำว่าทำอะไรสา <laughs> พาสองสาวมาด้วยเดี๋ยวจะไม่รู้จักทุ่งนาว่านาเป็นยังไงนะคะพามา วันหยุด ฝนตกแล้วก็มีลมด้วยเนี่ยเห็นไหมหูแม่แม่ เมื่อวานมันแบบไม่ขนาดนี้นะคะนี่ เนาะ อ่ะ เขาไปถึงนาแล้วเรายังไม่ถึงเลย แต่ว่านาคุณปู่คุณย่านี่น้ำเมื่อวานนี้มันยังได้อยู่นะคะมันไม่ไม่แบบไม่เยอะเกินอะ น่าเล่นเนาะนี่สมัยเด็กน้อยนะคะแม่แม่เล่นน้ำ ทุ่งนา คันนาแถวเนี้ยมันมันดีกว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งนะคะที่แบบคันนามันรกมากนะคะแม่แม่คือมันรกยังไงเพราะว่า ไอ้คันนาเนี่ยมันจะมีหญ้าเนาะแล้วมันจะขึ้นสูงอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันจะทำให้ลำบากเดินลำบากแล้วก็จะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานด้วยนะคะ แต่คันนาตรงนี้แบบเดินง่ายค่ะ มันใหญ่แล้วก็มันไม่ค่อยรกนะคะ อุ้ยเนาะข้าว อย่าเพิ่งไป ยังไม่เห็นหน้าคนเลย <laughs> รอก่อน ข้าแต่ถ่าย อันนี้นะคะนี่นี่นี่อันนี้นาคุณปู่คุณย่าอุ้ยน้ำเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะค่ะ ไม่ใช่เยอะขึ้นขึ้นเยอะขึ้นเออนั่นแหละ <laughs> พูดผิดพูดถูกค่ะแม่แม่ตื่นเต้น อุ้ยหมาใคร เอาบ่ เอามากับใครนั่น ตรงนั้นมันนั่งได้บ่ จะไปนั่งตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้ก็ได้มาทำแป๊บเดียวเองตรงนี้
นี่ค่ะ นาคุณปู่คุณย่านะคะนี่อู้ น้ำขึ้นแบบ เมื่อวานมันไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะแม่แม่เห็นไหม ที่น้องควานถ่ายให้ชมเมื่อวานนะคะ
วัวมาหรือ
เนาะฝนตกแบบตกหนักเลยระวังมดนะลูก
ไม่มีเลยค่ะ
นี่ค่ะผู้ร่วมอุดมการณ์ สองสาว
รู้เด้อ
สวัสดีค่ะอ่ะพี่โซหันหน้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หนึ่งนาทีสอง
เอาล่มออกก็ได้ปิดปิดล่มก็ได้ค่ะฝนมันยังไม่ตก
ให้หน่อย
ให้พี่โซนะเด
พี่โซปิดให้หน่อย
ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้รับชมอีกนะคะแม่ๆนี่หันหน้ามาน้อยสามคนพี่โซ
สวัสดีครับ
พี่โซสวัสดีค่ะวะ
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ทำไม่ได้หรอกครับนี่น้ำมัน
ใช่น้ำมันเยอะวันนี้นะคะ เพราะมันต้องขุดเซาะไงแม่ๆค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่ๆขอบคุณค่ะ